วันนี้อร่อยกับผึ้งก็จะทำเมนูผัดกะหล่ำปีใส่หมูกรอบกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องนำหมูกรอบของเราที่เราหั่นไว้เทใส่ลงในกระทะเลยนะคะทุกคน เจียวให้เหลืองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกระเทียมที่เราสับไว้เทใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราเทใส่ลงไปแล้วนะคะเราก็เจียวให้หอมเลยค่ะ ทั้งหมูกรอบแล้วก็กระเทียมของเรา เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกจินดาแดงที่เราหั่นไว้นะคะ อันนี้ใครไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะทุกคน อันนี้ใส่เพื่อความหอมแล้วก็มีรสชาตินิดหน่อยค่ะ เมื่อหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ค่ะกะหล่ำปีของเรา วันนี้เราใช้กะหล่ำปีของเราประมาณสัก1โลนะคะ เทใส่ไปแล้วค่ะ แล้วเราก็ผัดนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้พอผักสลดนิดหน่อยนะคะทุกคน และเราก็ถึงจะมาปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเลยค่ะ และเราก็จะมาปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะทุกคน ซอสฝาเขียวเราใช้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ เทใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำมันหอยนะคะ อันนี้น้ำมันหอยเราก็ใส่เท่ากันนะคะ 3-4 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำมันหอยของเราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผัดอีกสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำมันหอยซอสของเราให้คลุกเคล้าเข้ากับกะหล่ำปีของเราที่เราได้ผัดไว้นะคะทุกคน พอผักใกล้สุกนิดหน่อยแล้วก็ใส่นี่ค่ะผงปรุงรสแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะ และเราก็มาผัดอีกให้ผักของเราสุกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเราก็มาคนให้ผักรอให้ผักเราสุกนะคะ และนี่ค่ะก็หน้าตาผัดกะหล่ำปีใส่หมูกรอบของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน